สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะที่กำลังรับชมอยู่ทางช่อง YouTube ก็ดีหรือช่อง Facebook Fanpage และช่องลุงทัศน์ฮานอยลาวอยู่นะครับพี่น้องครับผมลุงทัศน์ฮานอยนะลุงทัศน์ฮานอยลาวครับวันนี้ลุงทัศน์มาเจอพี่น้องของเราในงวดวันที่10วันที่8ธันวานะครับ วันที่8ธันวาเรามาเจอกันพี่น้องครับ พี่น้องคงจะเห็นนะครับว่าเลขมันออกอะไรครับพี่น้องมาส่วนผลของออกลุงทัศน์ขอรายงานก่อนนะครับ เป็นชุด ฮานอยทำฮานอยพิเศษก่อนเนาะฮานอยพิเศษออกก่อนนะครับ อันนี้ของงวดวันที่7นะพี่น้องครับของลุงทัศน์หลุดหมดนะวันนี้ครับลุงทัศน์หลุดหมดนะ ไม่เข้าครับวันนี้ครับ ส่วนตัวเลข น้อยพิเศษออก266กับ21นะครับล่างออก21นะครับวันนี้ ล่างออก21ไม่เข้านะครับพี่น้องครับ ไม่เข้าเพราะฉะนั้นเมื่อไม่เข้าเปลี่ยนสูตรใหม่หมดนะครับนี่นะครับเลขเด่นที่ได้890กับ456ผิดหมดครับ นี่แหละครับ แนวทางของฮานอยจะเดินไม่ได้ยาวนะครับเดิน 3-4 งวดถ้า 3-4 งวดก็ต้องเปลี่ยนสูตรทิ้งครับก็จะเอาสูตรใหม่ขึ้นมาแทน นี่นะครับส่วนสูตรนี้ และวันนี้จะเป็นสูตรใหม่นะครับลุงทัศน์คิดขึ้นมาสูตรใหม่เพราะสูตรเก่าผิดและผิดเลยเอามาใช้ไม่ได้ครับ มาดูในส่วนของ ฮานอยปกติฮานอยธรรมดานะครับ ฮานอยธรรมดาลุงทัศน์ชี้ไปที่วิ่ง8รอง9นะครับ วิ่ง8รอง9ล่างให้วิ่ง1บนวิ่ง8รอง9ล่างวิ่ง1รอง5ล่างผิดนะครับพี่น้องครับ ล่างผิดนะครับบนถูกนะครับวิ่ง8รอง9ถูกตัวรองนะครับ ตัวที่ลุงทัศน์ คิดว่ามันจะมาเป็นตัวรองกลับมาเฉยเลยนะครับ ออกอะไรพี่น้องครับออก992นะครับข้างบนออก992นะ และลุงทัศน์ให้เน้น1881 8228ออก2992ออก929นะก็จะออกตัวนี้พี่น้องครับซึ่งเป็นตัวที่ลุงทัศน์ไม่เน้นให้เลย ลุงทัศน์ถ้าใครได้ดูนะครับลุงทัศน์ให้ย้ำว่าให้วิ่งชน012ที่ลุงทัศน์คาดว่ามาแน่ๆมาจริงๆครับ012ถ้าเอา8กับ9มาชนมันก็จะมีอยู่แค่เลขไม่กี่ตัวนะครับ ลุงทัศน์มั่นใจว่า82กับ18มันจะมีโอกาสมาที่สุด ไม่ได้คิดว่า9มันจะมาถ้างั้นก็ดึง9ให้นะครับ ส่วน3ตัวลุงธัชให้189กับ289ออก229นะออก929เป็นชุดโต๊ด ก็ไม่ถูกส่วนวิ่งล่างไม่ถูกครับล่างไม่ถูกงวดนี้ครับ ล่างออก30มีแค่50กับ70ที่วางไว้ ก็ชอบ1วาง1551เนาะไม่ถูกครับ ในส่วนของเลข ฮานอย พิเศษนะครับลุงธัชเปลี่ยนสูตรใหม่นะ เพราะฉะนั้นพี่น้องก็ต้องรอดูก่อนนะครับเพราะสูตรใหม่ต้องดูแนวทางก่อนครับเพราะว่านี้เป็นสูตรใหม่ มาครับ จะได้ไม่เสียเวลาเรามารับชมเลยครับ ว่าสูตรใหม่ของลุงธัชจะได้ทำยังไง และมีความเป็นไปได้มากแค่ไหนที่จะมีโอกาสมาครับ มาครับก่อนจะรับชมมาฟังคำเตือนนิดหนึ่งนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับพี่น้องครับคลิปวิดีโอที่ลุงธัชนำเสนอเป็นแค่แนวทางครับเป็นแค่แนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับช่องของเราสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีครับ มาครับลุงธัชเริ่มจากวันที่3ธันวานะครับสูตรนี้ครับเอา5บวก10บนเลยครับง่ายๆนะครับ5บวก10บนแบบนี้นะครับ5บวก9ได้14ก็จะได้4 5 6ไปเลยนะครับบวก0บวก1นะ ได้4ได้5ได้6ครับสูตรที่1ตอนสูตรที่2ใช้หมื่นล่างเลยครับหมื่นล่างเป็นอะไรบวกไป0 1 2นะ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งนะ มาไปต่อครับถูกแล้วครับ ลุงธัชเป็นสูตรใหม่นะวันนี้ลุงธัชลงให้3ตัวนะครับ ใช้หมื่นล่างกับพันล่างบังเอิญหมื่นล่างนี้ยังไม่เดินนะครับหมื่นล่างจะเดินจากงวดวันที่4มานะ เพราะลุงธัชจะใช้สูตรใกล้ๆครับเพราะ ของฮานอยจะเดินไม่เกิน 3-4 งวดต้องเปลี่ยนสูตรทันทีเลย เพราะฉะนั้น ตัวหมื่นล่างนะครับถ้าได้6 6 7 8ยังไม่ออกนะครับ ต้องมาใช้ตัวพันล่างก่อนนะครับพันล่างคือ3นะครับ ก็จะได้3 4 5 3 4 5นี่สูตรที่2จะอยู่ตรงนี้นะครับสูตรหมื่นล่างงวดหน้าจะได้ครับ เมื่อมันมาชนกัน4 5 6ก็จะมาชน4กับ5พี่น้องครับ ชน4กับ5เราก็ต้องยึด4กับ5มาดูครับวันที่4ธันวา เลขที่ออก4 4 3 5 1 3 5 1นี่นะพี่น้องครับตัวนี้ถูก5สูตรนี้ถูก5มาครับทีนี้ก็จะได้3สูตรแล้วครับนับต่อจากงวดวันที่4ไปนะพี่น้องนะ ก็จะได้เป็น3สูตรครับมาดูครับ5บวก10บนครับ5บวก5ได้0ก็จะได้0 1 2ง่ายๆเลยครับ สูตรที่2ก็ใช้หมื่นล่างนะครับทีนี้ หมื่นล่างก็คือตัวนี้นะครับหมื่นล่างก็0 1 2และสูตรที่3ใช้พันนะครับ พันเป็น3 3ก็จะได้3 4 5นี่นะครับ2สูตรนี้เมื่อ มันได้เลขตัวเดียวกันเราก็ต้องยึด0 1 2มาชน3 4 5นะครับพี่น้องครับ3 3เป็น9ก็จะได้อยู่18หางนะ เพราะ2สูตรนี้บังเอิญมันมาชนกันครับชนกันเราก็ยึดแล้วเอามาชน3 4 5มันก็จะได้อยู่3 3เป็น9ก็จะเป็น18หางนะครับ มาดูครับมันก็จะมีแค่0 3 3 0 0 4 4 0 0 5 5 0 1 3 3 1 1 4 4 1 1 5 5 1 และก็2 3 2 2 3 3 2 2 4 4 2 2 5 5 2เลขที่ออก5ธันวาก็คือ2 0 1 4 2 1 4 2ตัวนี้ถูก2ตัวนี้ถูก2ถูก1ถูก1ตัวนี้ถูก4ครับ1 4 2นะครับพี่น้องครับ มาครับทีนี้เรามางวดวันที่5ธันวาเลยครับ5บวก4ได้9นะครับ9 0 1สูตรที่2ก็เป็นหมื่นนะครับหมื่นเป็น7ครับ7 8 9สูตรที่3เป็นพันนะครับ พันเป็น8 8 9 0สูตรนี้ได้9 0 1สูตรนี้ได้7 8 9พี่น้องครับถ้าเราจะยึดแบบนี้มันก็จะได้วิ่ง9ใช่ไหมครับวิ่ง9นะ งวดนี้เราเสียเงินกันแน่เพราะว่าคิดว่า9มาแน่ๆแต่2สูตรนี้มันมาชนกัน8กับ9ทีนี้พี่น้องครับ เราก็ต้องได้วิ่ง9รอง8แน่ๆเราเสียเงินกันแน่เราคิดว่า9น่าจะโอเค ตัวสอดแทรกก็คือ0อีกตัวหนึ่ง แต่เราก็มีโอกาสที่จะพอถูกอยู่ครับเพราะยังไงลุงทัศน์ก็คงจะยึด9กับ0ตัวหนึ่ง และ8อีกตัวหนึ่ง8 9 0ถ้ามาลักษณะนี้ เมื่อมาชนกันพี่น้องครับถ้าเราตัดวิ่ง9รอง8รอง0 9 8 0เพราะ0มีอยู่2ตัว8มีอยู่2ตัว9มีอยู่3ตัว เมื่อจับชุดกันมันก็จะมีอยู่08นะครับพี่น้องครับถ้าเอา8ตัวนี้มาชน0ตัวนี้ เรามาดูครับ6ธันวาออก14708 สูตรนี้ถูก0กับ8สูตรนี้ถูก8สูตรนี้ถูก0สูตรนี้ถูก7ด้วย708พี่น้องครับ ถูกอยู่นะครับ ไปต่อครับมาทำงวดวันที่6ธันวาพี่น้องครับ6ธันวานะครับเอา5บวก10ล่างเอ้ย10บนครับ5บวก0ได้5เป็นสูตรใหม่นะพี่น้องครับสูตรใหม่ของลุงทัศน์นะ5 6 7ได้นะครับ เป็น6 6 7 8เหมือนกันเป๊ะเลยพี่น้องครับเหมือนกับงวดนี้ไม่มีผิดเลย ลักษณะตัวเลขที่มันได้ใกล้ๆเคียงกันสูตรที่3ก็เป็นพันนะครับพันล่างนะ พันก็เป็น4ครับ พันล่างเป็น4ก็จะได้4 5 6 4 5 6ถ้า มาแบบนี้6ติดหมดเราก็ต้องได้วิ่ง6เป็นตัวหลัก7เป็นตัวรองครับเพราะ7มี2ตัว5เป็นตัวรองอีกตัวหนึ่ง5 6 7วิ่ง6ถ้ามาลักษณะนี้นะครับเหมือนงวดนี้เป๊ะที่ลุงทัศน์บอกเพราะว่าเราก็ได้วิ่ง9เหมือนกันแต่9ไม่มามาตัวรอง และงวดนี้ได้6 6มา3ตัวใน3สูตร7มา2 8ไม่มา5มา2 5 6 7แล้ววิ่ง6ออกอะไรพี่น้องครับออก9 5 2 6 6ซึ่งเป็นผลออกวันที่7นะ ซึ่งสูตร ของพี่นอยพิเศษของลุงทัศน์โละทิ้งใหม่หมดเลยครับชุดเก่าอันนี้เป็นชุดใหม่ ก็ออก266นะครับ266สูตรนี้ถูก6ถูก6ถูก6มาครับมาทำงวดปัจจุบันดูพี่น้องครับมันจะได้ยังไงครับมาดูเลยครับ5บวก10นะครับ5บวก6เป็น11ก็จะได้1ได้2ได้3สูตรที่2ก็คือเป็นหลักหมื่นนะครับหลักหมื่นก็จะเป็น7 7 8 9ไปคนละตัวนะทีนี้พี่น้องครับ และสูตรที่3ก็เป็นหลักพันพันก็จะได้8 9 0 8 9 0ตัดออกมาก็จะได้8นี้นะครับพี่น้องครับ8กับ9นะ มาครับ ลุงทัศน์จะยืน8กับ9ไว้นะครับยืน8และก็9 1 2 3 0คือตัวสอดแทรกครับ0 ถ้า0ถ้า8กับ9ไม่มาจะออก01 02 03นะพี่น้องนะ เป็นตัวกันไว้เลยนะครับลุงทัศน์เขียนไว้เลยนะ01 02 03 01 10 02 20 03 30ถ้า8กับ9ไม่มานะครับคือถ้า8กับ9ตัวนี้ไม่มามันก็จะเหลือ0อยู่ตัวเดียว ก็จะมาออก01 02 03ได้ โดยเฉพาะ02ให้ระวังเลยครับ0220ตัวนี้นะ ถ้ากรณี8กับ9ไม่มาถ้า8 9มาล่ะพี่น้องครับ8 9มา จะได้82 28 83 38ผมข้าม81นะพี่น้องครับ81 18แล้วก็92ไอ้91 91 19 92 29 93 39ตัววิ่งครับพี่น้องครับวิ่งบนลุงทัศน์ให้วิ่ง2กับ3นะ2กับ3เท่ากันนะครับไม่มีตัวเด่นตัวรองครับให้พี่น้องยึดเอาครับ ให้ยึด2กับ3ครับ ก็จะมี1 2 3แต่ลุงทัศน์ตัดลงมาให้เหลือน้อยก็คาดว่าจะเป็น2กับ3นะครับ ก็จะมาชน8ชน9เลขที่ขาดไม่ได้นะครับ เลขเด่นของลุงทัศน์ให้ยึดเป็นหลัก6 2 1 4นะครับ2 1 4ถ้ามาในนี้ก็จะเหลือ2นะครับ ถ้ามาดูในตัววิ่งก็จะเหลือ2ตัวเดียว เลขที่ขาดไม่ได้คือ6 2 1 4ครับ ถ้ามาดูใน2ก็จะมี8 2 2 8 2 9 9 2นี่2 9 9 2 2112มาไม่ได้มามีสิทธิ์มาไหมเนี่ยนะครับ ผมวางแค่นี้แหละพี่น้องครับลองดูสูตรใหม่ก่อนนะครับ เพราะมันเป็นสูตรใหม่พี่น้องครับดูแนวทางมันก่อนนะ ไม่มี26ในนี้ ผมวางแค่นี้แหละพี่น้องครับ ถ้าชุดโต๊ดนะ ชุดโต๊ด 268 269 268 269 068 069ลุงทัศน์วางไว้4ตัวครับเป็นชุดโต๊ดนะครับพี่น้องนี่คือชุดโต๊ดมาส่วนของตัวล่างครับ2 3 4ชน7 8 9ล่างวิ่ง4นะครับ2 3 4ลุงทัศน์คาดว่ามันมาตัวเดียวมา1ตัวครับเพราะฉะนั้นลุงทัศน์ให้วาง4นะครับในนี้ คู่ชุดนะครับ4 7 7 4 4 8 8 4 4 9 9 4 2 7 7 2 3 7 7 3ตัวที่ลุงทัศน์ชอบ 4 7 7 4พี่น้องครับ 2 7 7 2 2 กับ 4 นี้เท่ากันนะพี่น้องครับไม่มีตัวไหนขาดนะ2 กับ 4 เหมือนกันเลย ลุงธัชขอดูสูตรก่อนครับ สำหรับงวดนี้นะ ลุงธัชยัง สูตรใหม่ยังไม่เห็นแนวทางต้องดูงวดนี้ไปถึงจะรู้ครับแต่ตัวที่ชอบก็ชอบ 4774 2772 นะครับก็ตามนี้นะครับพี่น้องครับก็ตามนี้นะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยพี่น้องครับ ต่อไปก็จะเป็นนอย ธรรมดานะครับนอยธรรมดายังเข้าอยู่ครับลุงธัชยังใช้อยู่มาครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบแค่นี้ก่อนจะจากกันก็ขอขอบคุณพี่น้องของเราทุกทุกคนนะครับพี่น้องครับ วันนี้มีแค่นี้ครับ บนก็ให้ 8228 2992 ล่างก็ 4774 277 2772 ตามนี้นะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะครับพี่น้องครับวันนี้สวัสดีครับ